แล้วจอห์นซีน่าไปจับไฟท็อปต่อ เอา จับไฟท็อปต่อ เอาให้มันอยู่ตรงนี้ เลยให้มันเลยอยู่แถวนี้ มันเข้ามาเมื่อกี้นี้ What the หาเป็นแก้วหาเป็นให้ แถวนี้ ตอนนั้นยังอยู่ในแถวนี้อยู่เลย ไม่ใช่แล้ว เฮ้ยนี่ไง ธนู หลบแล้ว ทำได้แล้ว ก็ลำ yes มา เอ้ยไปหาคิดตันทั้งหมดก่อน รอเช้า นาฬิกาตื่นแล้ว อ้าว ไอ้คือ บ๊อบเอ้ย บอลเฮ้ยถูกแล้ว ไงไทยเทเลทับ นักเกิด เอา ไฟเบอร์กับไม้ เฉยบ๊อบเอ้ยบอล เว้ย ทำได้อย่างดีเลย อาร์มโคตรดีเลย วิ่งไหวด้วย ดงนะ เดี๋ยวไปจับสไปโนดีกว่า <laughs> ข้ามระดับไปจับสไปโนเลย แต่มันน้ำหมด สัก 50,000 ไป เที่ยตรงปุย damage โอเค โอ้ลืม ขุดกิตตันก่อน เฮ้ย อันนี้มันคิดตันเปล่า หาคิดตันยังไม่เจออีก โอ้ ยาวมาครับกล้อง เฮ้ย ผมไม่ชอบ มันนำมาจะหลบ โอ้ โอ้โห เอ้ยเป็ดนี่ลูกกระเดิบ โอ้โหตายเพราะลูกกระจอก เฮ้ย โอ้เจอกระดินน้ำมันเลยเมื่อกี้แหละ ไป เฮ้ย หาคิตันแป๊บ ไม่ใช่มาหาคิตันละมาหาเล็กมากกว่าแล้ว ไม่เจอคิตันเลย กาย กาย ตันมันอยู่สูง เฮ้ยเนี่ยเจอละ ตีกันกินไปเลย วะน้ำเข้าอยู่ไหน โอ้ย ว่าจะกลับบ้าน เฮ้ยได้มาแล้วไปช่อง9เลย บ้านเนี่ยมันทั้งมืดตื้อ โอ้ยไม่ ไปผิดไป ไปเลยดึงดึงดึง เอา ประมาณสัก60 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 5 6 7 8 9 10 ว้าวว้าวว้าว มา มาเล็กดีกว่า โต๊ะเดียวเอาอยู่ ไอ้เนี่ยว่า เฮ้ยอัปเกรดเหรอ จับสไปโน แม่จะไม่เปื่อยใช้ชุดนั่ง เอาไว้ตรงข้างๆนี้ อย่างไทยอย่างตึงอย่างจับ โน้ต สไปโนหรือเปล่าอ่ะ ครับคือผมแบกอยู่ นักเอาชีวิตรอดอันดับหนึ่ง มันคือตัวอะไรกันครับน่ะ มันคือรังผึ้ง โอ้สไปโนว้าว ไป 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 ไม่ นักแม่นธนูอันดับหนึ่ง โดนเฉย จะสลบไหม เฮ้ย สีแดงแล้ววะ มาดีแรง ไปโนหาย โอ้สไปโนคากวะ โดนเฉย เอาเนื้อปลาดีกว่า ปลาตัวนี้ก็ได้ ปลาแซลมอน ปลาธรรมดาก็ว่า เอาไม่โดน เอ้ยปลาที่ฟ้าไม่ยิ้ม เฮ้ย นี่ก็คือว่า อันหนึ่ง อะไรเนี่ย อ่ะ ให้ยูไปแล้วกันยู ไม่ได้กันจะได้กันจะมา ไปชำระแค้นก่อน อะไรวะ ไอ้มันอยู่ท่านี้ไม่ใช่เหรอ เออนี่ไง เรื่องน้ำเรื่องน้ำ เดี๋ยวเราพึ่งต่อเราพึ่งต่อ เราพึ่งไม้ค่ะ เอาดิ เอาดิเออเออเฮ้ยอุดเข้าไปอุดเข้าไปอุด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  อุด ได้ไหมได้อะไรไหม เอ้ยไม่ได้เลย เขาว่าเป็นการที่เสียเวลามาก ไปยูสไปโน กลับบ้าน นี่ตามไม่ทันแล้วกัน โอ้ยช่วยด้วย please สไปโนไรตามให้ please อ้าวสไปโนไม่มา ไอ้นู่นบ้านฝั่งนู้นไป ไม่มาทำสะพานตรงนั้นแหละ เฮ้ย มานี่ก่อนมานี่ก่อน โอ้ย โอ้ย สไปโน โอ้ กลับบ้านดีกว่าเวลามาเลย มาดูพี่น้องประชาชน ยังไม่จบ บาย